ลองจินตนาการตามกันดูนะคะว่า ในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ มันมีโครงสร้างขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็นสองอย่างกำลังถูกสร้างขึ้นพร้อมๆ กันเหนือท้องฟ้ายูเครน อย่างแรกเลยก็คือเครือข่ายโดรนกับขีปนาวุธของรัสเซียที่จ้องจะทำให้ทั้งประเทศมืดแล้วก็หนาวเหน็บ และอีกอย่างก็คือกรอบป้องกันทางเทคโนโลยีของยุโรปที่กำลังประกอบร่างขึ้นมา ด้วยความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งรายงานข่าวกรอง บทวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ แล้วก็ข้อมูลจากหน้างานจริง ๆ เราจะมาเจาะลึกการปะทะกันของสองแนวคิดนี้กันค่ะ แล้วมาดูกันว่ามันมีความหมายต่ออนาคตของสงครามยังไง
ครับ ซึ่งมันเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามากเลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองหลายชาติในยุโรปเนี่ยชี้ตรงกันเลย ว่าปริมาณการสะสมโดรนแล้วก็ขีปนาวุธร่อนของรัสเซีย ตามแนวชายแดนเบลารุส แล้วก็ในเมืองเบลโกรดมาอยู่ในระดับที่เอ่อเรียกว่าผิดปกติอย่างชัดเจนเลยครับ
ผิดปกติเหรอคะ
ใช่ครับ คือนี่ไม่ใช่การเตรียมพร้อมตามฤดูกาลธรรมดา แต่มันคือสัญญาณของการเตรียมเปิดฉากโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เริ่มสงครามมาเลย
อือหือ
และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้การตอบสนองของฝั่งยุโรป โดยเฉพาะสหราชอาณาจักร ที่อยู่ๆก็ประกาศส่งมอบขีปนาวุธเกือบ ห้าพัน ลูกให้ยูเครน เร็วกว่ากำหนดไปหลายเดือน มันเลยไม่ใช่แค่การช่วยเหลือทั่วไปครับ แต่การวิ่งแข่งกับเวลาของจริง
วิ่งแข่งกับเวลาด้วยขีปนาวุธ ห้าพัน ลูก ตัวเลขนี่มันน่าทึ่งมากเลยนะคะ แล้วอาวุธที่ว่านี่มันคืออะไรกันแน่คะ มันพิเศษกว่าที่เคยส่งไปก่อนหน้านี้ยังไง
ครับ อาวุธล็อตใหญ่นี้มีพระเอกอยู่ สอง ตัวครับ คือ Star Streak กับ Martlet ทั้งสองตัวนี้เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ หรือที่เขาเรียกว่า HORAD
H O R A D
ใช่ครับ Short Range Air Defense หน้าที่หลักของมันเนี่ย ไม่ใช่การไปยิงสกัดเครื่องบินรบไกลๆ แต่เป็นการจัดการกับภัยคุกคามที่บินเข้ามาในระยะประชิด โดยเฉพาะพวกโดรนกับขีปนาวุธร่อนที่บินต่ำๆ
งั้นเรามาแกะดูทีละตัวกันดีกว่าค่ะ Star Streak นี่มันทำงานยังไงคะ
Star Streak นี่คือตัวอันตรายสำหรับเป้าหมายที่เคลื่อนที่เร็วเลยครับ มันมีความเร็วสูงมาก มากกว่าความเร็วเสียงถึง สาม เท่า
เร็วกว่าเสียง สาม เท่า
ใช่ครับ แต่ทีเด็ดของมันจริง ๆ อยู่ที่หัวรบครับ พอถูกยิงออกไปแล้วใกล้จะถึงเป้าหมาย หัวรบของมันจะแตกตัวออกเป็นลูกดอกทังสเตนสามลูก
อ๋อ
แต่ละลูกมีการนำวิถีด้วยเลเซอร์ของตัวเอง ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรายิงหอกไปหนึ่งเล่ม แต่ก่อนจะถึงตัวศัตรู หอกมันแยกออกเป็นสามเล่มเล็ก ที่พุ่งเข้าหาจากมุมที่ต่างกันนิดหน่อย
โห
โอกาสที่เป้าหมายจะหลบได้นี่แทบจะเป็นศูนย์เลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
มันเลยเหมาะมากที่จะใช้จัดการกับโดรนความเร็วสูง หรือเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่พยายามบินต่ำๆเพื่อหลบเรดาร์
เหมือนเพิ่มโอกาสในการโจมตีให้เป็น สาม เท่าในนัดเดียวนะคะ แล้วตัวที่สองล่ะคะ Martlet มันต่างกันยังไง
อ๋อ ถ้า Starstreak เป็นเหมือนนักล่าความเร็วสูง Martlet ก็เป็นเหมือนมือปืนแม่นยำที่คอยเก็บงานครับ มันเป็นขีปนาวุธน้ำหนักเบานำวิถีด้วยอินฟราเรด
อินฟราเรด
ก็คือมันจะไล่ตามความร้อนจากเครื่องยนต์ของเป้าหมายครับ มีความแม่นยำสูงมาก เหมาะกับการจัดการกับโดรนขนาดเล็กที่อาจจะบินช้าๆ แต่มากันเป็นฝูง
อ๋อ แบบที่รัสเซียชอบใช้
ใช่เลยครับ ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่รัสเซียนิยมใช้เพื่อสร้างความปั่นป่วน แล้วก็ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศราคาแพงๆ ต้องสิ้นเปลืองกระสุนไปเปล่า
ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือนี่มันเหมือนการยอมรับไกลๆเลยว่าสงครามบนฟ้าตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่การดวลกันของเครื่องบินรบราคาแพง แต่การต่อสู้กับฝูงแมลงเหล็กราคาถูกจำนวนมหาศาล การส่งอาวุธแบบนี้เข้าไป มันคือการปรับยุทธศาสตร์เพื่อสู้ในสงครามแห่งความสิ้นเปลืองหรือเปล่าคะ
ๆ ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหัวใจของเรื่องนี้เลย การมี Starstreak และ Martlet เข้ามาทำหน้าที่เหมือน เอ่อ เรียกว่าเป็นเกราะชั้นแรก มันช่วยแก้ปัญหาความไม่สมดุลทางเศรษฐศาสตร์ของสงครามสมัยใหม่ได้มากเลย
หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือเราไม่ต้องใช้ขีปนาวุธราคาหลายล้านดอลลาร์ ไปยิงสกัดโดรนราคาไม่กี่หมื่นดอลลาร์อีกต่อไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว
อาวุธพวกนี้จะคอยเก็บกวาดภัยคุกคามเล็กๆ น้อยๆ ที่ด่าหน้าเข้ามา ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศขนาดใหญ่อย่าง Patriot หรือ ไอ อาร์ ไอ เอส ที สามารถสงวนกระสุนไว้สำหรับรับมือกับภัยคุกคามที่อันตรายจริง ๆ ได้ เช่น พวกขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ มันคือการจัดลำดับความสำคัญของเกราะป้องกันให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพเกราะป้องกันที่กำลังถูกสร้างขึ้นแล้ว ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง ไอ้พายุที่เกราะนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือโดยเฉพาะเนี่ย จากข้อมูลที่เรามี มันหน้าตาเป็นยังไง รัสเซียกำลังวางแผนอะไรกันแน่คะ
ครับ แผนของรัสเซียในฤดูหนาวนี้เนี่ย เอาจริง ๆ ค่อนข้างชัดเจนและโหดร้ายครับ เป้าหมายหลักไม่ใช่การยึดดินแดน แต่เป็นการทำลายเส้นเลือดใหญ่ของยูเครนอย่างเป็นระบบ เพื่อทำให้ประเทศเข้าสู่สภาวะมืดและเย็นที่สุดเท่าที่จะทำได้
คำว่าเส้นเลือดใหญ่ในที่นี้หมายถึงอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยคือ สาม อย่างครับ
ค่ะ
หนึ่ง คือระบบพลังงานทั้งหมด ตั้งแต่โรงไฟฟ้าหลัก สถานีจ่ายไฟ ไปจนถึงสถานีหม้อแปลงไฟฟ้าย่อยๆ เลย สอง คือระบบโลจิสติก โดยเฉพาะเส้นทางรถไฟที่ใช้ลำเลียงทุกอย่าง ตั้งแต่ทหาร อาวุธ ไปจนถึงอาหาร และ สาม คือคลังเชื้อเพลิงกับคลังเสบียงที่สำคัญ หากรัสเซียโจมตี สาม เป้าหมายนี้ได้สำเร็จพร้อมๆกัน มันจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ที่รุนแรงมาก
นึกภาพออกเลยค่ะ
เศรษฐกิจจะหยุดชะงัก การเคลื่อนย้ายกำลังพลจะทำได้ยากลำบาก และที่สำคัญคือ ประชาชนหลายสิบล้านคนจะต้องเผชิญกับฤดูหนาวที่อุณหภูมิติดลบ โดยไม่มีไฟฟ้า ไม่มีเครื่องทำความร้อน
มันคือการทำสงครามจิตวิทยาที่มุ่งเป้าไปที่การทำลายขวัญและกำลังใจของคนทั้งชาติโดยตรงเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ คือพยายามทำให้รัฐล้มเหลวจากภายใน โดยใช้ฤดูหนาวเป็นอาวุธ
แล้วหลักฐานที่บ่งชี้ว่าแผนนี้กำลังจะเกิดขึ้นจริงมันมีน้ำหนักแค่ไหนคะ
มีน้ำหนักมากครับ ภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ยืนยันการเคลื่อนย้ายขีปนาวุธอิสกันเดอร์ ซึ่งเป็นขีปนาวุธทางยุทธวิธีที่มีความแม่นยำสูง เข้ามาประจำการตามแนวชายแดนมากขึ้น
อืม
ขณะเดียวกันกองเรือทะเลดำก็เตรียมความพร้อมของขีปนาวุธร่อนคาลิเบอร์ แต่ที่น่ากังวลที่สุดคือการลำเลียงโดรนชายเฮดรุ่นใหม่เข้ามาจำนวนมาก
รุ่นใหม่นี่มันต่างจากเดิมยังไงคะ
แหล่งข่าวกรองระบุว่า โดรนรุ่นนี้ถูกปรับปรุงให้มีระยะทำการไกลขึ้น แล้วก็มีคุณสมบัติล่องหน หรือ stealth ที่ดีขึ้นทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากขึ้นครับ
โห
ทั้งหมดนี้คือการเตรียมพร้อมสำหรับยุทธวิธีการโจมตีแบบผสมผสาน คือส่งโดรนราคาถูกเข้ามาเป็นระลอกแรกเพื่อเปิดทาง แล้วก็ล่อให้ระบบป้องกันเปิดเผยตำแหน่ง จากนั้นก็ส่งขีปนาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงตามเข้าไปยังเป้าหมายที่แท้จริง
เมื่อรู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรแบบนี้ แล้วทางยูเครนเขารับมือยังไงบ้างคะ นอกจากการรอรับอาวุธใหม่
นี่คือจุดที่น่าทึ่งมากเลยครับ เพราะยูเครนไม่ได้แค่นั่งรอ แต่พวกเขาเรียนรู้และปรับตัวเร็วมาก ข้อมูลล่าสุดจากกองทัพอากาศยูเครนระบุว่า อัตราการสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศในช่วงเดือนที่ผ่านมา พุ่งสูงขึ้นจากราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ที่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ นี่มันสูงมากเลยนะ
สูงที่สุดนับตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้นเลยครับ
ตัวเลข แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่น่าทึ่งมากนะคะ แต่คำถามที่ตามมาทันทีเลยคือ มันยั่งยืนแค่ไหน การยิงสกัดได้เยอะขนาดนี้ ต้นทุนมันมหาศาลขนาดไหน แล้วการที่ต้องยิงสกัดแทบทุกคืนแบบนี้ มันจะส่งผลต่อคลังอาวุธในระยะยาวหรือเปล่าคะ
นั่นเป็นคำถามที่ตรงประเด็นที่สุดเลยครับ และเป็นสิ่งที่ยูเครนกับพันธมิตรตะวันตกกังวลกันมาก เบื้องหลังความสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั้น ไม่ใช่แค่อาวุธที่ดีขึ้น แต่คือการปฏิวัติการจัดการระบบป้องกันภัยทางอากาศทั้งหมดเลย
ปฏิวัติเลยเหรอคะ
ครับ พวกเขาสร้างสิ่งที่เรียกว่า ระบบป้องกันแบบบูรณาการหลายชั้นขึ้นมา รอบเมืองสำคัญ โดยเฉพาะกรุงเคียฟ ชั้นนอกสุดคือเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าที่เชื่อมข้อมูลโดยตรงจากนาโต ชั้นกลางคือระบบสกัดกั้นระยะไกลและระยะกลาง และชั้นในสุด คือระบบป้องกันระยะประชิดอย่างพวก Starstreak หรือปืนต่อสู้อากาศยานเคลื่อนที่
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือ ระบบทั้งหมดนี้ถูกเชื่อมเข้าด้วยกันแบบเรียลไทม์ผ่านศูนย์บัญชาการกลางทำให้เวลาในการตอบสนองต่อภัยคุกคาม ลดลงจากหลักนาที เหลือแค่ไม่กี่วินาที
แล้วมีศูนย์กลางคอยตรวจจับแรงสั่นสะเทือนได้ทันทีเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และนอกจากการป้องกันทางทหารแล้ว การป้องกันพลเรือนก็ถูกยกระดับขึ้นเช่นกัน มีการจัดตั้งทีมวิศวกรซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าฉุกเฉิน ที่สามารถเคลื่อนที่เร็ว และไปซ่อมแซมจุดที่ถูกโจมตีได้ในไม่กี่ชั่วโมง มีการส่งมอบเครื่องปั่นไฟสำรองหลายหมื่นเครื่อง ไปยังโรงพยาบาล โรงเรียน และก็ศูนย์พักพิงต่างๆ
อืม
แต่ถึงจะเตรียมตัวดีแค่ไหน เสียงไซเรนที่ดังขึ้นแทบทุกคืนในเมืองใหญ่ มันก็เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความเปราะบางของสถานการณ์อยู่ดีครับ มันคือการใช้ชีวิตอยู่บนเส้นด้ายจริง ๆ ครับ
ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้มันกำลังพาเราไปสู่ภาพที่ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยนะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของอังกฤษกับยูเครน หรือยูเครนกับการปรับตัวอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการขยับตัวครั้งใหญ่ของทั้งทวีปยุโรป แนวคิดที่เรียกว่ากำแพงป้องกันฟ้าร่วมของยุโรปนี่มันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ นี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านความมั่นคงของยุโรป ครั้งสำคัญที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยก็ได้ โครงการนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าเครือข่ายโล่ป้องกันแห่งยุโรป หรือ European Sky Shield Initiative
ค่ะ
แนวคิดหลักของมันง่ายมากแต่ทรงพลังมาก นั่นคือการที่ประเทศในยุโรปหลายสิบประเทศนำระบบเรดาร์และระบบขีปนาวุธของตัวเองมาเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายเดียว นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็น ที่ยุโรปกลับมาร่วมมือกันป้องกันน่านฟ้าในระดับนี้อีกครั้ง
การเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายเดียว ในทางปฏิบัติมันทำงานยังไงคะ มันช่วยให้ดีขึ้นกว่าการที่แต่ละประเทศป้องกันตัวเองยังไง
ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ สมมติว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธออกมาจากฐานทัพในคลีนินกราด ทันทีที่ขีปนาวุธพุ่งขึ้นจากพื้น เรดาร์ระยะไกลของเยอรมนีอาจจะตรวจพบได้เป็นอันดับแรก
อืม
ข้อมูลตำแหน่งและความเร็วนั้นจะถูกส่งแบบเรียลไทม์ไปที่ระบบเรดาร์ของฝรั่งเศส เพื่อยืนยันและคำนวณวิถีที่แม่นยำขึ้น จากนั้นข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกส่งต่อไปยังฐานยิงขีปนาวุธของโปแลนด์ ซึ่งอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดในการยิงสกัด
อ๋อ
โดยทั้งหมดนี้ถูกประสานงานผ่านศูนย์บัญชาการของสหรัฐที่ตั้งอยู่ในโปแลนด์
เหมือนกับว่าพอประเทศหนึ่งเห็น ก็เหมือนทุกคนเห็นพร้อมกันเลย
ใช่เลยครับ มันคือการแชร์ตาและหูร่วมกันทำให้สามารถมองเห็นภัยคุกคามได้ตั้งแต่เนิ่นๆ และมีเวลาในการตัดสินใจและตอบสนองมากขึ้นหลายเท่าตัวเลยครับ
มันไม่ใช่แค่การป้องกันยูเครนแล้วนะคะ แต่มันคือการสร้างโดมป้องกันที่ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของยุโรปตะวันออกเลย การเคลื่อนไหวแบบนี้มันส่งผลในทางยุทธศาสตร์และทางจิตวิทยายังไงบ้างคะ
ในทางยุทธศาสตร์มันทำให้ยุทธวิธีการโจมตีแบบอิ่มตัวของรัสเซียทำได้ยากขึ้นมาก คือการส่งโดรนกับขีปนาวุธเข้ามาหลาย ๆ ระลอกพร้อมกัน เพื่อให้ระบบป้องกันทำงานไม่ทัน จะมีประสิทธิภาพลดลงอย่างฮวบฮาบเลยแต่ผลกระทบที่สำคัญกว่า
ค่ะ
อาจจะอยู่ในทางจิตวิทยาครับ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนและทรงพลังที่สุดไปยังมอสโกว่า ยุทธศาสตร์แบ่งแยกแล้วปกครอง ที่เคยใช้ได้ผลมาตลอดในการสร้างความแตกแยกในยุโรป มันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
อืม
วันนี้ยุโรปกำลังแสดงให้เห็นว่า ภัยคุกคามต่อประเทศหนึ่ง คือภัยคุกคามต่อทุกคน และพวกเขากำลังยืนหยัดเคียงข้างกันอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ใช่แค่คำพูดครับ
พอฟังมาทั้งหมดแล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะคะ ว่าฤดูหนาวนี้มันเดิมพันสูงจริง ๆ งั้นถ้าจะให้สรุปทั้งหมดนี้เราควรมองมันว่าอย่างไรดีคะ
ถ้าจะให้สรุปผมคิดว่าสิ่งที่เรากำลังเห็น ไม่ใช่แค่การต่อสู้กันด้วยอาวุธ แต่คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างความมั่นคงของทั้งทวีปยุโรปเลย โดยมีชะตากรรมของยูเครนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
ค่ะ
ยูเครนในวันนี้ไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นเหมือนด่านหน้าที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการทดสอบและพัฒนาระบบป้องกันร่วมกันของยุโรป ท้องฟ้าของยูเครนได้กลายเป็นเหมือนห้องทดลองขนาดใหญ่ ที่ผลลัพธ์ของมันจะกำหนดอนาคตด้านการป้องกันของทั้งทวีปเลยครับ
ดังนั้น สงครามในฤดูหนาวนี้จึงมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การแย่งชิงดินแดน หรือการทำลายโครงสร้างพื้นฐาน แต่มันคือบททดสอบที่สำคัญของยุโรปเองด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือการต่อสู้เพื่อหลักการแห่งอธิปไตย และเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค ซึ่งผลลัพธ์ของมันจะเป็นตัวชี้วัดว่า สงครามในปีหน้าจะมีทิศทางเป็นอย่างไร แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่ยุโรปกำลังสร้างเกราะป้องกันฟ้าที่แข็งแกร่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยีอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน คำถามที่สำคัญกว่า ซึ่งจะตามมาก็คือ แล้วเกราะแห่งความสามัคคีทางการเมือง และเศรษฐกิจของยุโรปล่ะ จะสามารถยืนหยัดต้านทานแรงกดดันมหาศาล ทั้งจากภายในและภายนอก ในระยะยาวได้แข็งแกร่งเหมือนเกราะที่ทำจากเหล็กและเรดาร์หรือไม่ หลังจากที่ฤดูหนาวอันโหดร้ายนี้ผ่านพ้นไป นี่คือคำถามใหญ่ที่ทั้งโลกต้องจับตามองต่อไปครับ